ครับผม จานรีโมทเข็มระบบใหม่ จับปุ๊บเข็มจะล็อกเม็ดอัตโนมัติเลยครับผมนี่ครับเล่นกับ น้ำเต้าปูปลาก็ได้นี่ครับจับปุ๊บล็อกปั๊บเขย่านะครับผม อ่า กดเอากุ้งมากินหน่อย นี่ครับ เออเล่นน้ำเม็ดเม็ดน้ำเต้าปูปลาก็ได้นะครับ หรือจะจับปุ๊บ ล็อกปั๊บนะครับเราวางมือทุกอย่างก็คือ เข็มทุกอย่างก็คือลงปกตินะครับนี่ครับอ่า นี่ครับจับปุ๊บล็อกปั๊บเขย่านี่ครับผม อ่ากดน้ำเต้ามากินหน่อยนี่ครับเห็นไหมเออ ตัวนี้จะเป็นระบบ ก็คือทำระบบให้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับผมเวลาเล่นลูกเต๋า เราไม่ต้องไปกด เออเราไม่ต้องไป กดเอ้าปุ่มอยู่ตรงไหนปุ่มอยู่ตรงไหนครับผม ก็คือจับปุ๊บนะครับอย่างเราครอบฝาอ่ะ อย่างเราครอบฝานะครับ ครอบฝา เขย่านี่ครับจับก็คือล็อกละนี่ครับเขย่าไปเลย นี่ครับเออจับปุ๊บก็เขย่าไปเลยนี่ครับเออเอาหกมาอีกสักเม็ด เนี่ยครับ จะเป็นระบบ รวดเร็วยิ่งขึ้นครับผมเซ็นเซอร์ข้างจานคือเราจับปุ๊บจะล็อกปั๊บถ้าเราปล่อยมือเข็มทุกอย่างก็จะปล่อย นี่ครับจับปุ๊บ เห็นไหมครับถ้าเราปล่อยมือ ทุกอย่างก็จะปล่อยปกติครับผมหน้าจานก็จะสวยๆฮะ นี่ครับมองไม่เห็นหรอกครับนี่มองไม่เห็นนะนี่ นี่ครับ ประมาณนี้ จานตูดสวยๆนี่ ดูได้ทุกมุม นี่ครับ ดูได้ทุกมุมนะอ่าทุกมุมเลยทุกมุมเลยอ่านี่นี่นี่ จานสวยๆแบบนี้เลยครับ ตัวนี้คือจะเป็นเม็ดวัดดวงทั้งหมด แม่เหล็ก ก็จะไม่ติดประมาณนี้เออตัวนี้จะเป็นระบบใหม่ครับผมระบบเซ็นเซอร์ข้างจานโอเค